รอบรั้วครัวเบาหวาน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตันจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูลดน้ำหนักอีกหนึ่งเมนูที่ทำได้ง่ายๆค่ะ นั่นก็คือไก่ยอค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรคีโตนะคะ คือจะไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่น้ำตาล ถ้าใครสนใจก็ไปเริ่มทำพร้อมๆกันได้เลยค่ะ สำหรับไก่ยอสูตรนี้นะคะ ตันใช้เป็นสันในไก่ค่ะ นำสันในไก่ ห้าร้อย กรัมนะคะ ไปล้างทำความสะอาดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ นำสันในไก่ที่หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ลงไปในภาชนะสำหรับผสมนะคะ ใส่พริกไทยลงไป สอง ช้อนชาค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว สอง ช้อนชาค่ะ และน้ำตาลนะคะ น้ำตาลตันใส่ประมาณครึ่งซองนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเติมผงปรุงรสนะคะ วันนี้ตันใช้เป็นผงปรุงรสรสพริกไทยดำค่ะ สำหรับตัวเครื่องปรุงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วขาวน้ำตาลหรือผงปรุงรสนะคะ ก็เป็นส่วนผสมที่ใช้ในการทำอาหารคีโตค่ะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปได้เลยนะคะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วค่ะ ให้เรานะคะนำเนื้อไก่ที่ได้ค่ะ ไปใส่ลงในเครื่องปั่นค่ะ ก่อนปิดฝาเครื่องปั่นนะคะ ให้เราค่ะใส่น้ำแข็งนะคะ ลงไปประมาณ ห้าถึงหก ก้อนค่ะ ตัวน้ำแข็งนี้นะคะ จะช่วยให้ไก่ยอที่ได้ค่ะ มีลักษณะที่เนื้อเด้งด้วยนะคะ หรือถ้าหากว่าใครไม่รีบนะคะ จะหมักตัวไก่นี้ไว้ในช่องฟรีซให้ตัวไก่จับกันเป็นน้ำแข็งก่อนนำมาปั่นก็ได้ค่ะ เมื่อปั่นละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำออกมาจากภาชนะค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วลองชิมรสดูค่ะ วิธีการนะคะก็คือให้เราตักส่วนผสมออกมาค่ะ สักเล็กน้อย นำไปใส่ไมโครเวฟนะคะ แล้วลองเวฟดูค่ะถ้าเกิดว่าได้รสตามต้องการแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปห่อเพื่อนึ่งกันค่ะ หรือถ้ายังไม่ได้รสตามที่ต้องการนะคะ ก็สามารถเติมเครื่องปรุงลงไปเพิ่มได้เลยค่ะ นำเนื้อไก่ที่ปั่นค่ะมาวางบนฟอยล์นะคะ จัดรูปทรงนะคะให้สวยงามค่ะ สำหรับตัวชิ้นไก่ยอนะคะ ไม่ต้องทำหนาจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาต้มจะใช้เวลานานแล้วเดี๋ยวตัวเนื้อไก่ของเราจะสุกไม่ทั่วถึงค่ะ หลังจากห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ นำไก่ยอที่เราห่อไว้นะคะ ลงไปต้มค่ะ เราจะใช้ไฟแรงนะคะ แล้วก็ใช้เวลาต้มเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นเองค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เราจะนำตัวไก่ยอของเราค่ะ ออกมาพักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูตัวไก่ยอของเราเลยค่ะ หลังจากที่ไก่ยอของเราเย็นสนิทเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาประกอบอาหารกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ตันก็จะทำเป็นยำไก่ยอเส้นแก้วค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาไก่ยอที่ได้นะคะ มีความชุ่มฉ่ำนะคะ สำหรับลักษณะของเนื้อที่ได้ออกมานะคะ ตัวเนื้อของไก่ยอนะคะ จะมีความแน่นนะคะ แล้วก็จะมีความร่วนมากกว่าไก่ยอทั่วๆไปนะคะ ไก่ยอที่ทำขึ้นมานี้นะคะ สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูค่ะ เมนูที่ขาดไม่ได้สำหรับตันนั่นก็คือเมนูยำไก่ยอเส้นแก้วค่ะ ตัวไก่ยอนี้นะคะ ถ้าใครไม่ใช้สันในไก่นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเป็นตัวสะโพกไก่หรืออกไก่ก็ได้นะคะ แต่ที่ตันเลือกใช้สันในไก่เพราะว่าส่วนนี้นะคะ จะมีความนุ่มมากที่สุด และก็มีไขมันน้อยที่สุดด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังควบคุมอาหารลดน้ำหนัก ไม่ว่าจะใช้วิธีการกินอาหารคลีนหรือว่ากินคีโตนะคะ ก็ลองนำไก่ยอสูตรนี้ไปทำทานได้เลยค่ะ รับรองได้เลยค่ะว่าทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนค่ะ ที่สำคัญสามารถเก็บไว้ได้นานด้วยนะคะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูค่ะ ในการลดน้ำหนักนะคะ ที่ทางครัวเบาหวานได้นำมาฝากทุกท่านค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ รอบรั้วครัวเบาหวาน